โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปสูงสุดเลยนะครับไปนะฮะเฮ้ยเหมือนขึ้นยากจังโอ้ยหมุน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 ตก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 
Legendz Shop บริการเติมโรบัคแบบ ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass rate สิบ และยังรับกดผล game pass สูงถึง rate สิบสอง เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตัน แถมยังรับเติม toy code เขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าร้านหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
พี่เชื่อว่าจุดนี้เนี่ยนะครับผมน้อยคนที่จะขึ้นมานะครับผมนะก็เป็นจุดที่น่าจะสูงพอควรเลยนะครับผมนะเอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับคลิปเมื่อวานอีกนะครับผมนะก็คือคลิปที่พี่ปล่อยไปเมื่อวานนะครับผมนะก็คือคลิปนี้นะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมนะสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับผมนะที่รูปตัวไอนั่นเองนะครับผมนะสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมนะก็คือว่ามีโปรนะครับผมนะหรือว่าหนึ่งในทีมงานของแอดมินหรือว่าเป็นผู้ที่ทำเสื้ออะไรสักอย่างนะครับผมนะที่ทำการใช้โปรนั่นเองนะครับผมนะน่าจะเป็นการทดลองอะไรบางอย่างนะครับผมหรือว่าแอบใช้จริงอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับผมนะก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูจุดจบของโปรกันนะครับผมนะว่าจะโดนอะไรบ้างนะครับผมนะฮะก็คือสืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับผมมาดูซิว่าแอดมินจะทำยังไงนะครับผมนะเมื่อเจอหนึ่งในทีมงานหรือว่าคนสนิทหรือคนรู้จักเนี่ยนะครับผมใช้โปรนะครับผมไปดูเลยฮะเดี๋ยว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 เกือบลืมนะครับผมนะคือเราต้องสุ่มผลก่อนนั่นเองนะครับผมเป็นคอนเซปต์ของช่องเรานะครับผมนะแหมจะพาคุณผู้ชมไปดูเนื้อหาหลักกันซะแล้วนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันก่อนนะครับผมนะว่ามันเกลือหรือเปล่านะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะโอเคฮะพอเรามาถึงเกาะเต่าอันดับแรกที่เราต้องทำเลยก็คือต้องเก็บกล่องอันนี้แน่นอนนะครับผมใครเคยเป็นบ้างนะฮะก็คือว่ามาเกาะเต่าปุ๊บก็คือเราต้องเก็บกล่องอันเนี้ยไม่รู้มันทำไมมันเป็นสิ่งที่เราทำโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับผมนะก็คือการที่เราเก็บกล่องตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันก่อนเลยนะครับผมมาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนะโอมจงไม่เกลือนะครับผมไปครับเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่นะครับผมเป็นผลน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคผมได้ผลน้ำแข็งก็เก็บไว้เลยนะครับผมนะฮะโอเคนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปที่ทวิตกันเลยนะครับผมนะไปกันเลยครับเอาเลยครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าทวิตของลิปอินดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะเป็นคลิปที่สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมขอพูดอีกครั้งนึงก็คือว่าสามารถย้อนกลับไปดูได้ที่รูปตัวไอได้เลยนะครับผมนะฮะขอเล่าเท้าความนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับผมนะก็คือว่ามีผู้ชายคนนี้เนี่ยนะครับผมนะเขาชื่อว่าอูซอสนะครับผมนะได้ทำการใช้โปรฟาร์มนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็แอดมินเนี่ยนะครับผมนะเขาก็ทำการทับ ที พี นะครับผมมาหานะครับผมแล้วสุดท้ายก็เห็นเขาทำการใช้โปรนะครับผมในการฟาร์มนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอล่าสุดกันนะครับผมนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมหลังจากเจอคนที่ใช้โปรฟาร์มนั่นเองนะครับมาดูคลิปวิดีโอไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับ
許してください。
てめえを許す気は。
ディオから前金をもらっている。
やれやれ。てめえ、金では払えねえぜ。
โอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็สรุปได้ว่านะครับผมนะนี่คือบทลงโทษของคนที่ใช้โปรนั่นเองนะครับผมนะรู้สึกว่าการลงโทษของเขาเนี่ยนะครับผมนะมันไปคล้ายเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนึงหรือเปล่านะครับผมนะฮะอันนี้พี่ก็ไม่ทราบนะครับผมนะก็คือสรุปเลยนะครับผมนะก็คือใครที่ใช้โปรเนี่ยนะครับผมจุดจบจะไม่สวยนั่นเองนะครับผมนะไม่โดนแบนก็อาจจะโดนแบบบล็อกรหัสไปเลยนะครับผมนะอย่าหาทำละกันนะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะถ้าใครดูดีๆจากคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับผมมันจะมีปริศนาบางอย่างนะไม่ใช่ว่าปริศนาที่มันเป็นแบบว่าเป็นการบอกใบ้อะไรบางอย่างนะครับผมนะเดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับอยู่ไหนว่าเดี๋ยวหาก่อนนะครับผมนะฮะอ๋ออยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอ๋อนี่ไงเจอแล้วนะครับผมนะก็คือคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมนะถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยนะครับผมเราจะเห็นว่านะครับผมเวลมันตันที่ สองพันห้าร้อย นะครับผมนะเดี๋ยวพี่ขยายให้ดูนะครับอ่านี่นะสังเกตดีๆนะครับผมนะเวลมันจะตันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับผมนะคิดว่าน่าจะมาในอัปเดตต่อไปน่าจะ สองพันห้าร้อย แน่นอนนะครับผมนะหรือเปล่านะครับก็คือว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับผมมันอยู่ที่ สองพันสามร้อย นะครับผมนะแต่ว่าในอัปเดตต่อไปอาจจะเป็น สองพันห้าร้อย หรือ สองพันสี่ร้อย ก็เป็นไปได้นะครับผมนะเอาละครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็เป็นข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะครับผมมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างยังไงก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมนะใกล้สงกรานต์แล้วนะครับผมนะคุณผู้ชมเตรียมตัวยังไงกันบ้างนะครับผมนะมีโปรแกรมจะไปเที่ยวที่ไหนจะไปเล่นน้ำที่ไหนหรือเปล่านะครับผมนะหรือว่าใครไม่ได้ไปยังไงก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับผมนะเอาละครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย